เขามาไวไปไวมาก โอ้โหโหมาจากไหนเนี่ย มาไวมาก มาแล้ว โอ้โห มาแล้วค่ะไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเก็บนิ้วให้ดีไม่เก็บ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่กิฟเห็นอะไร
เห็น ของเด็กๆตามหาอยู่
เห็นของใคร ฮะ
ตรงนั้น
ใช่เหรอ ไปดูกันเร็ว
ลิงกระรอก
เฮ้ย เราเจอลิงกระรอกแล้ว ทุกคน เราเจอแล้ว เป็นป้ายน้องไบร์ทเลย น้องไบร์ทดูซิใช่ไหม อุ้ยใช่ใช่ ใช่ เราตามหาเจอแล้วลิงกระรอก
กระรอก
นี่ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าลิงกระรอก
ใช่
เฮ้ย แล้วที่นี่เราเข้าไปข้างในได้ด้วยนะ เราเข้าไปป้อนอาหารลิงกระรอกได้ แก้วละ50 บาท
แก้วละ50 บาทค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ เด็กๆ เอาไปคนละหนึ่งแก้ว โอเค ไม่กิฟด้วยอ่ะไม่กิฟแก้วหนึ่ง
เชิญค่ะ
ใส่ เฮ้ยทุกคนเรากำลังจะเข้าไปหาลิงกระรอกกันแล้ว เดินเข้าไปเลย
เดินด้านในก่อนนะคะ เดินด้านในก่อนเลย เดินด้านในก่อนเลยค่ะจอปิดประตูให้พี่ด้วย
เข้ามาแล้วครับทุกคน เฮ้ยเราเข้ามาใกล้ได้ขนาดนี้เลย เราไม่เคยเข้ากรงลิงกันมาก่อนเลยนะ น้องไบร์ทนั่งลง นั่งยองๆ อะไรเกิดอะไรขึ้น อุ้ย ทุกคน ลิงกระรอกมาหาไม่กิฟเมื่อกี้ อุ้ย มาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย มาหลายตัว มันเป็นยังไงแม่
มันนุ่มมากตัวมันนุ่มมากแม่นึกว่าแมว
อ๋อ
แม่นึกว่าเจ้าแฮปปี้มาคือ
อ๋อลองแตะได้เหรอครับ
นิดหน่อย
อ๋อแตะได้นิดหน่อย อุ้ย
ทำไมเขาชอบมาหาแม่อะ
ลิงกระรอกชอบมาขี่หลังแม่
จะถ่ายบิงไบนะ
น่ารักอ่ะ อ๋อ อุ้ย มาสองตัวแล้ว เขาชอบมาหาแม่ อุ้ย มาหาไบร์ทแล้วทุกคน
ของแม่ด้วยอ่ะ
ทุกคนครับ ลิงกระรอกตัวนี้น่ารักมาก มาขี่หลังน้องไบร์ท โอ้ย น่ารัก ใช่ อุ้ย มันนุ่มมากเอ้ย เจ้าลิงน้อย ไหนครับ ไหน เกิดอะไรขึ้น โอ้ย เขาหาอะไรกินที่ผมไม่กิฟ โอ้ย ไม่กิฟกับไบร์ทมาอยู่ใกล้ๆกันสิ โอ้ย มาหาไบร์ทเยอะเลย เราจะให้อาหารกันเลยไหม
ใช่
ให้อาหารตรงไหนครับ
ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาถ้าอย่างนี้ให้คุณแม่นั่งก็ได้
อ๋อ
แล้วคุณพ่อเตรียมถ่ายแล้วก็น้องคนหนึ่งก็ได้
โอเคโอเค
แล้วเราจะเปิดกระปุกให้ดู
ได้ครับ ได้ นี่ทุกคน เขามาดูกล้องด้วย แม่ เขามาดูกล้องเราด้วย น่ารักมาก ขนนุ่มมาก มา ตอนนี้นะครับ อ๋อ น้องไบร์ทจะให้กับมือเลยเหรอ ตอนนี้น้องไบร์ทจะให้อาหารเองเลย
ไว้หันมามองแม่สิ
<laughs> ลิงมาอยู่ อุ๊ย ลิงหาเห่าแล้ว <laughs> สองตัวน้อย
ให้ไหมพร้อมยังไบร์ทพร้อมยัง พร้อมไหมคะพร้อมให้อาหารไหมจับเหมือนแม่เมื่อกี้เลย
อ่ะถอยหลังเข้าไปอีกหน่อย
นั่งสบายสบายนั่ง
โอเค ตอนนี้เราจะให้อาหารแล้วครับ
กำไว้เลยนะกำไว้เลย
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ง่ายมาก ง่ายมาก
<laughs> No, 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 no. <laughs>
อุ้ยเหลืออีกหน่อยนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาน้องไบร์ททำแก๊บแก๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเขาก็มา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
จับไว้นะ
โอ้โห
โอเค
หมดยังหมดยังหมดแล้ว <laughs> เก่งมากเขาให้ง่ายมากนี่ทุกคนอยู่บนหลังพ่อแบงค์แล้ว โอ้ยแล้วเขาไม่ลงไปไหนเลยอะโอ้เขาจะเปิดซิปแล้วแม่เขาเปิดได้ไหมเนี่ย โอ้นี่มาหากล้องอีกแล้ว
หมดไวมาก
โอ้ง่ายมากแม่ ง่ายมากโอ้ยเขามาหยิบไปแล้ว ง่ายมากครั้งต่อไปไบร์ททำเองไหมโอเคได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ทุกคนโอ้ยโอ้โอ้โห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 น้องไม่ไหวหรอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่เก็บถ่ายไปโอ้โอ้โอ้หมดแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะเตรียมตัวดูให้ดีๆนะเราจะให้อาหารลิงกระรอก มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย เกิดอะไรกันขึ้นคะทุกคนโอ๊ยหัวแม่ไม่มีค่ะลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับโทรศัพท์
หมดแล้วทุกคนไวมากโอ้โห
พ่อนิ้วพ่อหายหรือเปล่า
นิ้ว ทุกคนดูนิ้วพ่อที่นี่
ไหนเฮ้ยพ่อ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นี่
เอ้ยอีกโอ้ยังเหลือ
นี่ เอานะแม่กิ๊บเก่งมือให้ดี ใช้สองมือเลย อีกมือหนึ่งจับไว้อย่างเงี้ย อ่ะแม่กิ๊บพร้อมไหมครับใครจะไปนั่งกับแม่กิ๊บพร้อมไหม เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไม่เก็บเก็บนิ้วให้ดี ไม่เก็บ โอ้โห โอ้ทุกคนโอ้ เมื่อกี้เก่งมากเมื่อกี้เก่งอยู่ใกล้หมดแล้วอีกนิดเดียวแม่อีกนิดเดียวหมดแล้ว โอ้ยทุกคน โอ้ย ไม่เก็บหมดแล้ว ไม่เก็บ <laughs> ยังอยู่ครบโอ้โห
ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยแค่หนักอย่างเดียว
หนักแล้วก็
ไม่น่ากลัวนะเด็กๆไม่น่ากลัวเขาน่ารัก
ใช่ไม่น่ากลัว
เห็นแม่ทำนั่นคือแม่หนัก
ใช่เพราะเขามากันเยอะโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราจะให้อาหารลิงกระรอกอีกครั้งหนึ่งใครถือครับเนี่ยน้องไบร์ทเป็นคนถืออาหารนะลิงเขาจะมาไวไปไวมากๆลิงเขาตัวเล็กเขารอจะมาแล้วนะดูสิ เตรียมตัวนะครับมาแล้วเริ่มมาแล้วครับเอาเลยครับเอาเลยครับโอ้ลิงเขามาไวไปไวมากโอ้โหโหมาจากไหนเนี่ยมาไวมากเห็นไหมหมดแล้ว โอ้โห มาไวไปไว ใช่ โอ้หมดขวดเลยนี่บิงเขาจะลองให้ดูนะ อ๋อแค่นี้เองบิงน่ารักมากโอ้โหบิงเก่งด้วย อ๋อแตะมือบิงหน่อยอ๋อแตะแค่นี้แค่นี้ อ๋อแตะมือกันแค่นี้แค่นี้ บิงไบชอบไหมครับ อุ้ยแล้วเห็นแล้วอยากเลี้ยงเลยเนาะลิงกระรอก โอ้ น่ารักมากแล้วเด็กๆไม่กลัวด้วยอ่ะ
พ่อมันน่ารักตอนมันร้องเสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
มันร้องยังไงนะร้องยังไง ใช่ร้องแก๊ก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 เลย
ลิปสติกเขาเห็นลิปสติกเขาจะเอา
โอ้เขาชอบจะเอาลิปสติกหูหูหูที่นี่มีหลายตัวโอ้เขาร้องเรียกกันแล้วนี่ดูสิทุกคนเขาขึ้นแขนพ่อแบบนี้เลย อ๋อ น่ารักมากอย่าจับกล้องสิอ๋อนี่สองตัวเลยอ๋อนี่ น่ารักมากโอ้กระโดดมาอีกแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินรอบกรงลิงกระรอกนะครับ ไบร์ทระวังนะไบร์ทอย่าไปแตะเขา นี่
หนูให้มันจับมือด้วย
จับมือได้ อุ้ยอุ้ยเขาอ้อนไบร์ทอ่ะตัวนี้เขาอ้อนไบร์ท <laughs> เขาห่อไปที่ตัวไบร์ทเลย <laughs> ใช่ โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราพาตุ๊กตานะครับเป็นตุ๊กตา Care Bear มาหาลิงกระรอกครับทุกคน นี่ตุ๊กตาลิงกระรอกเขาอยากเห็นนะลองหันหน้าให้ดูหุ้ยเขากล้ากลัวส่วนของบิงอะของบิงเป็นตุ๊กตาอะไรหุ้ยนี่มันเป็นซีกเป็นผีนี่นา เป็น monster หุ้ยลิงเขาจะกลัวหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยไม่มีใครกล้ามาเลยอะอุ้ยเขากลัวเอามาเก็บเร็วบิงเอาตัวนี้เก็บส่วนของไบร์ทไม่น่ากลัวนะของไบร์ทเขากลัวไหม อ๋อเขากลัวนี่เราต้องอยู่เฉยๆก่อน โอ้ยมาหาบิงแล้ว <laughs>